ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Touring Scooter ช่องที่จะพาคุณไปพบกับรีวิวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กไบค์สุดเท่รถครอบครัวสุดประหยัดหรือสกูตเตอร์ที่ขี่สบายทุกวัน ที่นี่เราจะมาเจาะลึกข้อมูลแบบละเอียด ทั้งดีไซน์เครื่องยนต์ฟีเจอร์ความคุ้มค่าและราคาแบบหมดเปลือกเพื่อให้คุณตัดสินใจก่อนซื้อได้อย่างมั่นใจ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับรถจักรยานยนต์ที่เรียกได้ว่าอยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนาน ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดทนทานและดูแลง่ายนั่นคือ Honda Wave หนึ่งสิบ ไอ รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นทั้งในเรื่องของดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ใส่มาให้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้น เริ่มกันที่เรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก Honda Wave หนึ่งสิบ ไอ สองพันยี่สิบห้า ยังคงความเรียบง่ายแต่ทันสมัยในแบบฉบับรถครอบครัว ขนาดตัวรถไม่ใหญ่จนเกินไปน้ำหนักเบาทำให้ควบคุมได้ง่ายเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองหรือในหมู่บ้านเป็นอย่างยิ่ง โครงสร้างเฟรมได้รับการออกแบบใหม่ให้แข็งแรงและรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น ผสมผสานกับไฟหน้าที่ดีไซน์ใหม่แบบเลดช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืน ชุดแฟริงด้านข้างมีการเล่นลวดลายกราฟิกใหม่ที่ทันสมัยมากขึ้น ไฟท้ายยังคงความโค้งมนสวยงามแต่สว่างชัดเจน วัสดุภายนอกมีความทนทานสูงสีตัวรถมีให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีดำสีขาว หรือแม้แต่สีน้ำเงินเมทัลลิกที่เพิ่มความพรีเมียมให้กับรถครอบครัวคันนี้ได้อย่างลงตัว ส่วนของเบาะนั่งนั้นออกแบบมาให้รองรับสรีระทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อน ไม่นุ่มหรือแข็งจนเกินไปตัวเบาะเป็นวัสดุที่ไม่ลื่นช่วยให้ขี่ได้มั่นใจมากขึ้นในทุกสภาพถนน และที่สำคัญยังสามารถยกเบาะขึ้นมาเพื่อเก็บของเล็กๆน้อยๆเช่นเสื้อกันฝนแว่นกันแดดหรือแม้แต่กระเป๋าเงินก็ยังได้ มาต่อกันที่ขุมพลังของ Honda Wave หนึ่งสิบ ไอ สองพันยี่สิบห้า คันนี้ใช้เครื่องยนต์ สี่ จังหวะขนาด หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า ซีซี แบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่พัฒนาใหม่ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทั้งในเรื่องของแรงบิดและอัตราเร่ง เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ทั้งในเมืองและนอกเมืองระบบระบายความร้อนด้วยอากาศยังคงถูกใช้เพื่อให้การดูแลรักษาง่าย ไม่ซับซ้อนเครื่องยนต์ตัวนี้ให้กำลังสูงสุดที่ประมาณ แปดจุดเก้า แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ เก้าจุดสาม นิวตันเมตรที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที สิ่งที่โดดเด่นคือการประหยัดน้ำมัน Honda เคลมว่า Wave หนึ่งสิบ ไอ รุ่นใหม่นี้สามารถวิ่งได้ไกลถึง เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากสำหรับการขี่ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคน้ำมันแพงแบบนี้ ถังน้ำมันมีขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตร เมื่อเติมเต็มถังสามารถขี่ได้ไกลกว่า สามร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียว ระบบเกียร์ของ Wave หนึ่งสิบ ไอ เป็นเกียร์วนสี่ระดับขี่ง่าย ไม่ต้องบิดคลัตช์ให้ยุ่งยากเพียงแค่แตะเปลี่ยนเกียร์เท่านั้นก็พร้อมลุย ระบบเบรกหน้าเป็นแบบดิสเบรกพร้อมคาลิเปอร์หนึ่งลูกสูบส่วนด้านหลังยังเป็นดรัมเบรกตามสไตล์รถครอบครัวที่เน้นความทนทานและดูแลง่าย ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบเทเลสโคปิก ซับแรงได้ดีแม้เจอหลุมบ่อในถนนบ้านเรา ด้านหลังเป็นโช้คอัพคู่สามารถปรับได้เพื่อให้เหมาะกับน้ำหนักของผู้ขี่และผู้ซ้อน เบรกและช่วงล่างของรุ่นนี้ถือว่ามั่นใจได้ในระดับหนึ่งสำหรับการใช้งานทั่วไป ฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาใน Honda Wave หนึ่งสิบ ไอ ปี สองพันยี่สิบห้า คือเรือนไมล์แบบใหม่ที่อ่านค่าชัดเจนยิ่งขึ้น แสดงผลความเร็วระดับน้ำมันและไฟเตือนต่างๆได้อย่างชัดเจนไฟเลี้ยวและไฟท้ายยังคงเป็นหลอดเลดทั้งชุดเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ในเวลากลางคืนหรือสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย หนึ่งในจุดเด่นของรุ่นนี้คือโครงสร้างที่ถูกปรับใหม่ให้แข็งแรงมากขึ้น น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปด กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบามากเมื่อเทียบกับรถในคลาสเดียวกันทำให้สะดวกต่อการเข็นจอดหรือแม้แต่การขึ้นทางลาดในที่แคบๆ การขี่จริงของ Honda Wave หนึ่งสิบ ไอ สองพันยี่สิบห้า นั้นให้อารมณ์ที่ค่อนข้างนุ่มนวล ควบคุมง่ายเหมาะกับผู้ใช้งานทุกเพศทุกวัย ทั้งวัยรุ่นวัยทำงานหรือแม้แต่ผู้สูงอายุที่ต้องการรถประหยัดน้ำมันไปตลาดทุกวัน ช่วงล่างให้ความรู้สึกมั่นคงแม้ในความเร็วระดับปานกลาง เสียงเครื่องยนต์เงียบไม่มีแรงสั่นที่รบกวนและสามารถเร่งแซงในเมืองได้แบบไม่อึดอัด อีกสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือเรื่องของราคา Honda Wave หนึ่งสิบ ไอ สองพันยี่สิบห้า เปิดราคาจำหน่ายในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทไปจนถึงรุ่นท็อปสุดอยู่ที่ราวๆ สี่หมื่นห้าพัน บาทขึ้นอยู่กับสีและอุปกรณ์ตกแต่ง ราคานี้ถือว่าเข้าถึงง่ายเหมาะกับคนทุกกลุ่มโดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษา หรือผู้เริ่มต้นใช้งานมอเตอร์ไซค์ไม่เพียงแค่ราคาที่จับต้องได้แต่ค่าบำรุงรักษาของรุ่นนี้ก็ยังคงความประหยัดตามแบบฉบับของเวฟตั้งแต่ค่าอะไหล่น้ำมันเครื่องไปจนถึงภาษีและประกันภัยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าซ่อมแพงหรือปัญหาจุกจิก สรุปแล้ว Honda Wave หนึ่งสิบ ไอ ปี สองพันยี่สิบห้า คือรถจักรยานยนต์ที่ยังคงความยอดเยี่ยมของรุ่นเดิมไว้ครบถ้วน ทั้งในเรื่องของความทนทานความประหยัดความง่ายในการขับขี่และยังมีการอัปเกรดให้เข้ากับยุคสมัยทั้งในแง่ของดีไซน์และสมรรถนะใครที่กำลังมองหารถครอบครัวที่ใช้งานง่าย คุ้มค่าและบำรุงรักษาง่ายรุ่นนี้คือคำตอบที่ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จากช่อง Touring Scooter ถ้าคุณชอบรถรุ่นนี้หรือมีประสบการณ์ใช้งานอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับรถรุ่นต่อไปในคลิปหน้า สวัสดีครับ ขีดขีดขีด หากต้องการเพิ่มชื่อรุ่นย่อยสีราคาในจังหวัดต่างๆ หรือสเปคเปรียบเทียบกับคู่แข่งบอกได้นะครับผมสามารถเพิ่มให้ได้เลย